ตอนนี้เจอข้าวล้มครับ เกี่ยวช้าหน่อย ดินก็แห้งๆแล้วเริ่มแห้งแล้วครับ กำลังเหนียวเลย เจอข้าวล้มครับข้าวล้ม ข้าวล้มประมาณ ขอบๆนะไม่เยอะเท่าไหร่ มีไรเกี่ยวข้าวล้มมาครับยังไม่ค่อยสุกดี ยังแช่น้ำครับ เกี่ยวได้ก็ถือว่า ได้ดีเลย <laughs> ไล่เกี่ยวข้าวล้มก่อน ไม่ได้ไปอุ้มแล้วครับวนไปหนึ่งรอบ ข้าวนั้นหนาดีอ่ะ มีการปรับเปลี่ยน ตะแกรงนิดหน่อย ว่าขยะเยอะ เดี๋ยวได้ดีเหมือนเดิมครับ เออเขาเอารถมาใส่ข้าวด้วยเต็มเที่ยวนี้ละแจ่มเลย <laughs> จะได้ข้าวดีด้วย ไปแล้วหนึ่งรอบหนึ่งอุ้ม ดินกำลังเหนียวเลยครับจะน้ำก็ไม่น้ำจะแห้งก็ไม่แห้ง ข้าวล้มหมดเลย ก็เลยต้องรีบเกี่ยวก่อนเจ้าของบอกว่า เอาที่ล้มๆก่อนครับ แล้วก็เอาครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวตากไม่ทัน เก็บเกี่ยวกินเองครับ ของนาบอกเก็บเกี่ยวกินเอง คนตาครับ โอเคครับใครจะสนใจก็ติดต่อได้นะครับตาแหยม รถเกี่ยวบ้านค่าย หนองละลอกระยอง เกี่ยวทั่วไทยครับ จ้างก็ไป ไกลๆก็ขอเยอะๆหน่อยสักร้อยสองร้อยสามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยว่ากันไปครับ เดี๋ยวแถวบ้านก็เริ่มต้นที่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ อ่าไม่ไกลมากก็ประมาณนั้นครับ เลี้ยงข้าวดีเลี้ยงเหล้าด้วยตอนเย็นนี่แจ่มเลย <laughs> พยายามบอกว่าโอ้เลี้ยงเหล้าด้วยแล้วลดให้เลยเหลือไร่สองไร่เลย <laughs> อ่าพูดเล่นครับหยอกหยอก อันนี้ก็สายๆแล้วครับ แดดไม่ค่อยมีเลย ข้าวจะเหนียวหน่อย ยังไม่แห้งเลยน้ำค้างเมื่อคืนยังไม่แห้งครับ โอเคครับ ถ้าติดต่อได้ก็เบอร์โทรครับ ศูนย์หกสาม สองเจ็ดสอง หนึ่งสองแปดสอง ครับ ศูนย์หกสาม สองเจ็ดสอง หนึ่งสองแปดสอง ครับ ตาแหยมจัดให้ครับ ตาแหยมรถเกี่ยวซิ่งครับ ซิ่งไม่ซิ่งไม่รู้ครับ ถ้าได้สักขวดสองขวดจะซิ่งแน่นอนครับ <laughs> นี่ลงมือเองเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ รถใหม่ครับ เกี่ยวเกลี้ยงสะอาด อ่า แทบจะเอาแกบไปขายด้วยครับ แต่เราเกี่ยวช้าครับ <laughs> เกี่ยวได้เรื่อยๆ โอเคครับผมติดต่อก็ได้ครับ ไกลๆก็ไป ช่วยผ่อนค่างวดหน่อย ซื้อรถเกี่ยวมายังไม่มีลูกไล่เลย ได้ลองสักครั้งแล้วจะติดใจครับ ข้าวล้มครับจะช้านิดนึง เพราะว่าข้าวนอนราบเลยกับพื้นเลย มีน้ำด้วย เกี่ยวเร็วไม่ได้ครับ ติดคอครับ ติดคอแล้วเดี๋ยวงานเข้าครับ เหนื่อยผมนี่แหละครับ <laughs> เกี่ยวได้เรื่อยๆครับ ข้าวล้มเราต้องช้าหน่อย ถ้าข้าวรถตั้งๆนี่วิ่งใส่อย่างเดียวเลยครับ นี่อากาศอบอ้าวมาก แดดไม่มีเลย เหมือนฝนจะตก เพราะว่าพายุจะเข้าสองสามวัน นอนราบนอนราบ อันนี้คางถูดินไปเลยครับ รถเกี่ยวญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่รถเกี่ยวบ้านเรา อาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนนิดหน่อย รับประกันว่าเปลี่ยน ทำแล้วเกี่ยวสวยแน่นอนครับ อยากรู้ต้องลองครับ โอ้เกี่ยวเกลี้ยงสะอาดแค่ไหน ไกลทุกเม็ดครับ แทบจะดำเลนไปเลยครับ เราอยากเกี่ยวได้ทุกต้นทุกเม็ดจริงๆ ใครที่เหยียบเหยียบย่ำย่ำไปก็ขอโทษด้วย มาชุมครับมาเพียบเลยแต่ไม่มีคนมาหาเลย โอเคครับ ฝากไว้ หนึ่งคันนะครับ รถเกี่ยว หนองกระรอกบ้านค่ายระยอง รถใหม่หนึ่งพันชั่วโมงเอง เกี่ยวได้ครับ ไกลๆไปครับผม ขอให้มีงานทำ ตอนเย็นเลี้ยงเหล้าอ่ะน่ะ <laughs> รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวจมครับ ถ้าจมก็แมคโครยกอย่างเดียวครับ มิด <laughs> รุ่นนี้มีระบบออฟโรดแล้ว เกี่ยวที่ลุ่มที่โขดได้ครับ เกี่ยวได้หลายสายพันธุ์นะ หลายพืชหลายพืช ถั่วข้าวโพด มันสำปะหลังยังเกี่ยวไม่ได้ครับ อ้อยอย่างนี้ไม่ได้ครับ <laughs> เกี่ยวอะไรได้เป็นเม็ดๆครับ ข้าวโพดอย่างนี้ครับ ข้าว ถั่ว ปอเทืองอ่ะ อันนี้เกี่ยวได้หมดเลย สนใจติดต่อได้นะครับ โอเคครับ งั้นให้ชมแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย